หุย ตรงนี้สวยอะทุกคนนี่แจ้ นี่แจ้ เห็นบ่พวกเราก็กำลังวุ่นกับการคั่วกินเดแล้วก็มาวุ่นกับฝน
这个来来来来，啊，怎么的？嗯。
สบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เนาะตอนนี้เขามาตัวหากามาฮอดสวนเนื่องจากว่าตอนเช้านี่ฝนตกทุกคนเฮาก็เลยว่ารอท่าให้มันแดดออกก่อนเฮาจังมาปรากฏว่าแดดมื้อนี้คือออกมาแบบแฮงเลยทะลุทะลุหนังเฮาแบบโอ้แสบๆเลยทุกคนตอนนี้คือมาฮอดตูบแล้วเนาะอันนี้จะเป็นสวนที่สองของอ่าพวกเฮาปีนี้เนาะสวนที่หนึ่งก็คือที่ทุกคนเห็นเมื่อ อี พี ก่อนๆที่ Meeto พาทุกคนไปขุด อ่า ไปขุด ขุม ยางพาราเนาะตอนนี้แล้วตอนนี้คือ มาฮอดแล้วคือเปกระตามาคือแบบค่อนข้างหนักหน่อยนึงเนื่องจากว่าเปน้ำดื่มแล้วก็ข้าวมาแล้วก็ยังจะจับคอบกมาแบบนี้คือหนักแฮงๆทุกคนตอนนี้คือมาฮอดตูบเป็นที่เรียบร้อยกับแม่เนาะมาเลยแม่ไป เอาไปให้แม่ก่อน พักผ่อนน้อยนึงเนื่องจากว่าขึ้นภูลงดอยมาเนาะ <laughs> มันมันจะเมื่อยๆหน่อยนึงทุกคนมาเลย มาคุณแม่คะ มากับคุณแม่ค่ะแม่อยู่ทางนู้นนะคะทุกคนเห็นไหม <laughs> นี่คือ คือกระท่อมนะคะทุกคนกระท่อมนะคะคือ มือที่เขาจะมาเฮ็ดกระท่อมนะบ่ตัวก็บ่ได้มาเนาะเนื่องจากว่าบ่ตัวมีเวียกแล้วก็บ่ได้มาเลยแล้วก็มาทางก็บ่ได้พาทุกคนมามาทางมาอะไรทำไมมาจูดมาเหาะอะไรทำไมบ่ได้มา <laughs> มีแต่มื้อนี้ มื้อนี้อัน คือบ่นุ่งเสื้อยาว <laughs> คือมีแต่มื้อนี้เนาะที่มาแล้วก็รู้สึกว่าเย็นสดชื่นมากเนื้อที่ดินอยู่นี่ก็บ่บ่ได้กว้างอีหยังหลายคันถ้าปลูกยางก็ประมาณสามร้อยเนาะแม่เนาะ
ใส่ลงไป
ที่จริงนะโมโตอยากเฮ็ดเป็นสวนมักมักไม้อยู่นี่นะแต่ว่าแม่ว่า โมโตดูแลบ่ไหวดอกเพราะว่า อยู่เฮือนก็แรงงานบ่ได้หลายแล้วก็มีแต่โมโตก็ตัวคนเดียวแดก็เลยว่า มันจะมี ดินของเขาเจ้าได้ปนทั้งพูนจะเป็นของอายเขาเนาะ เห็นบ่ทั้งพูนน่ะจะเป็นของเขา ใจแดนก็อยู่ปลายนิ้วนี่แหละ <laughs> และทั้งพี่ก็จะเป็นสวน ของฉันเองสวัสดีค่ะคุณแม่นุ่งเสื้อทหารเหมือนเดิม แล้วก็บ่อนนี้จะเป็น อ่า หนองเก่าของอีพอเนาะแม่บอกว่าบ่อนนี้คือเลี้ยงปลาใหญ่แห้งแห้งใหญ่ไวๆแล้วก็มันจะบ่มีอันเออเนาะบ่มีสายน้ำแล้วทุกคนมันจะเป็นหนองแบบนี้ ซึ่งบ่ตัวบ่แน่ใจว่ามันสามารถแบบเฮาเฮ็ดเป็นหนองได้อีกบ่แม่ว่าได้เนาะเพราะว่าน้ำจะมีตลอดปีเลยทุกคนตอนนี้ก็น้ำเต็มอยู่ คันถ้าสมมุติว่ามันตัวจะปรับมันก็ คือต้อง ปะให้ ขุดห้องให้น้ำมันแห้งดีๆแล้วก็ เอารถจกมาจกมาปรับดีๆเนาะซึ่งเป็นสองหนองที่เฮ็ดได้ถ้าบ่เนี่ยว่าตัวคิดว่าจะเฮ็ดสวนหมากไม้แล้วก็เฮ็ดหนองปลาใส่ยามเฒ่ายามแก่มาจะมาอยู่นี่สินะ แต่ว่าแม่บ่ให้ปลูกอ่าหมากไม้เนาะ แม่ว่าซื้อซื้อเอาหมากไม้นะปลูกยางแล้วก็กรีดยางแล้วก็ซื้อหมากไม้ เพราะว่าเฮาได้บัวระบาดแฮงบ่ซะเอ๊ะ แล้วแบบเมื่อตัวก็บ่ได้มีเวลาแบบมาปลูก มามาอ่าบัวระบาดทุกมื้อทุกมื้อสินะทุกคนแล้วตัวก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างแด่เนาะแล้วก็เออ เออตัวเองก็บ่ได้เฮ็ดเองก็เออเอาแต่ผู้ที่เฮ็ดซะ แล้วทั้งผู้เนี่ยยังมีจะมีดินที่ยัง ที่ยังบ่ได้ถางเนาะอันนั้นก็จะเป็นดินของตัวเองเดี๋ยว ฝั่งนี้นะจะบ่บ่บ่ได้ถางเทื่อฝั่งนี้จะอนาคต <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้ว่าสิปลูกหมากไม้บ่หรือว่าจะมาตั้งเฮือนอยู่นี่บ่เนาะ เอ๊ะประมาณนี้แหละฮ้อนวันนี้นะฮ้อนเลยฮ้อนเลย แต่กี้ยังบ่มีแดดตอนนี้คือมันมีแดดละ เฮ้ย โอ้ กระท่อม เออมันก็จะแบบเนาะแม่เนาะนี่ มันอัน เป็นอันนี้ทุกคนคือ คือน่าอยู่มากเลย กับคุณแม่นะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งว่าว่าตัวเฮ็ดเวียกหยังแด่มื้อนี้เนาะ ก็อันหลักๆก็คือมาสวนนี่แหละมาเฮ็ดสวนยาง อันจะมา จะเอาดินที่เฮาขุดขุมหั้นนะมาปกคืนเนื่องจากว่าใกล้สิฮอดยามซักข้าวไร่แล้วแล้วก็ ซักข้าวไร่นี่ แม่อันนี้ไร่นี่เฮาจะเฮ็ดเองบ่ เออปีนี้นะอยู่อยู่เฮือนบ่ตัวนะเฮ็ดเฮ็ดข้าวไร่เฮ็ดไร่ไผว่างก็มาช่วยแหน่เด้อ <laughs> มื้ออันแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาจะซักเนาะซักมื้อใดเดี๋ยวมันตัวจะอัปเดตให้เบิ่ง ซักข้าวไร่ นะปีที่แล้วก็พาไปซักแล้วเนาะหลายคนก็จะเห็น ประมาณสามคูก็แล้วอีแม่ว่าดินบ่ได้กว้างหน่อยเดียวซื่อๆเนาะ ร้อนอะ ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้คือมาตัวจะพาทุกคนลงเฮ็ดเวียก เป็น เต็มระบบเลยตอนนี้คือมาตัวใส่ถุงมือเบื้องนึงเนาะ เบื้องนึงคือบ่ได้ใส่ที่จริงมาตัวใส่ถุงมือเราเฮ็ดเวียกบ่ถนัดปานใดแต่ว่า แต่ว่าแม่บอกให้ใส่ก็เลยใส่ มาเฮาขุดขุมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีแม่ให้เบิ่งขุมแม่ อันนี้คือขุมยางพารา แล้วที่นี่คือ ตามแต่ละฤดูกาลเนาะทุกคนคนดอยเฮาก็จะประมาณนี้คันถ้าฮอดฤดูนี้ก็ถางป่าเฮ็ดไร่ตามวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะแม่เนาะคันถ้าบ่เฮ็ดเลยก็บ่ได้บ่ได้ญ้อนหยังก็อาชีพเขาเจ้าคือเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบางคนก็เฮ็ดนา มีนาแล้วเขาก็ยังอยากเฮ็ดสวนอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าการที่เราเฮ็ดสวนแล้วเราจะปลูกผลปลูกได้หลายก็คือมักฟักมักโตนมักอะไรทำไมเด้เนาะแม่เนาะ ก็คือก็จะประมาณนั้นหลายคนจะคิดว่าบ่ควรอ่าตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าบ่ควรถางป่าในใจ Meeto ก็คิดแนวนั้นเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้ว หลายๆอย่างจะจะบังคับให้เราต้องเฮ็ดนะทุกคน นะตอนนี้คือ สำหรับ Meeto แล้วเนาะสำหรับครอบครัวของ Meeto เนาะปีนี้ก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายในการเฮ็ดสวนที่แบบไปถางป่าเฮ็ดสวนแบบนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราบ่มีที่ดินแล้วที่ดินเราก็หมดแล้วเนาะแม่เนาะ
หมดแล้ว
ที่ดินที่เฮ็ดสวนปีนี้คืออีกบ่อนนึงหั้นนะคือ Meeto ซื้อดินเขาเจ้ามาอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าบ่ได้เป็นคนถางเองบ่ได้เฮ็ดไร่อยู่พุ่นน่ะเนาะแม่เนาะมีแต่เฮ็ดสวนยางปลูกยางใส่
อืม ไอ้ชนน้ำยางอะดิ
เออถางไร่ก็แม่นเขาเจ้าถางแล้วก็เขาเจ้าเป็นคนปลูกข้าวปีนี้นะ มีแต่บ่อนนี้แหละเราจะปลูกเองแต่ว่าอันนี้คือมีแต่สามคู่กันแล้วเนาะ
อืม
มันน้อยเดียวดินแคบๆได้ดินน้อยๆได้แล้วนี่คือเราจะถมดิน แม่ให้เบิ่งไหม นี่ค่ะ โดนๆมาเฮ็ดเวียกก็รู้สึกว่า เออรู้สึกว่าเนาะ รู้สึกว่าสนุกดี <laughs> อันนี้ถมเพราะว่า อีกบ่โดนเราจะเอาเบี้ยมาปลูกแล้วเนาะแม่เนาะ เป็นหยังต้องถม เราก็ต้องได้ถมแหละเพราะว่าเราจะปลูก เราจะปลูกยางใส่ละเด้ อุ๊ย บ่ฮอดขุมหนึ่งเมื่อยแล้ว <laughs> แต่ว่า ตะกี้แดดบักแฮงๆเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้คือแดด
อืม
บ่มีแล้ว แดดคือจิฮู้ว่าบ่ต้องมาสวนโอเคขอบใจเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวข้าน้อยจะเฮ็ดเวียกให้มันเต็มที่เลย ได้แล้วติแม่ ฮะ
อืมค่ะ
ได้แล้ววะ
อืม
ไปแม่ก็ยาบไป เรื่อยๆอันนี้เรามาบากกงาบากกงา
เลยเลย
คุมนึงก็ คุมนึงก็เหือเต็มแล้ว โอ้ย ชาวไร่ชาวสวน ลูกชาวสวนก็ต้องแข็งแรงก็ต้องตากแดดตากฝนได้ เออ บ่ซั้นบ่มีอันจะกินเนาะแม่เนาะจำเป็น
อืม
จำเป็นแรงๆแล้วถ้าสิมาอยู่ดอยนะ ก็ต้องแข็งแรงและก็ต้องแบบตื่นดึกลุกเช้าหน่อยนึงและเพราะว่าเราได้ขึ้นภูลงดอยไปเฮ็ดไร่ไปเฮ็ดสวนอยู่ดอยเด้อยู่ภูเด้เนาะแม่เนาะ
อืม
มา
เขาบอกมันก็อยากง่ายหน่อยหนึ่ง <laughs>
คือบ่าวเรียนเนาะคือเดี๋ยวพอเดี๋ยวรวยคือเอาเด้
ที่ห้องน้าอ๋อจำกัน
ที่คุณอาอ้อเยี่ยมเงิมพังนะ
เขาจะบ่ให้ไม้เข้าไปแม่บอกว่าเพราะว่าตัวมดจะเข้าไปกินแมงเออตัวมดตัวมดตัวแมงเขาจะเข้าไปกินไม้เนาะแล้วก็จะเฮ็ดให้ต้นยางของเราได้รับผลเสียฉะนั้นเราบ่จำเป็นฉะนั้นเราจำเป็นต้องได้เอา อ่าไม้ที่มานำดินหั้นนะออกพยายามเขี่ยออกเนาะแม่เนาะโอเค อืม เบิ่งเด้ความดุมัน ความดุมันขยันขันแข็ง อืมเราต้องย่องเราเองได้บ่มีไผย่องเราย่องเองได้แม่นบ่ <laughs> สิเด้ สิเด้ได้แล้วบ่ หึได้ ได้แล้วว่ะ โอเคสองต้นแล้วจ้ะทุกคนไปเรื่อยๆค่ะแม่ไปพี่น้อง
<laughs> ตนก ฮู้ฮู้ จุกลู <laughs> หายแล้ว ตัวนกจะตัวนกจะหลายเนาะแถวนี้นะ คือออกจากหมู่บ้านมาบ่ไกลได้ใกล้ๆซื่อๆเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ว่านกยังหลายอยู่ ปีนี้บ่ได้ไปใส่กับดักนกโดนโดน มื้อใดว่างก่อนจิพาไป แต่ยามนี้ก็บ่แม่นยามใส่นกแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ยามฤดูร้อนๆพู้นน่ะใส่นกนะ ตอนนี้คือฤดูฝนเข้ามาแล้วนกอะ จะบ่ค่อยมากินน้ำอยู่ห้วยเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเขาจะกิน เขาต้องมากินอยู่แล้วเนาะแม่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยมาหลายคือเนี่ยฤดู ร้อนๆนกจะมา นกจะมาแล้วก็จะมักมา หาน้ำไป
แล้วคนพอเช็ดเถอะ
โอเค
ดูมือหรอ
มันก็จะยุ่งยากหน่อยหนึ่งแหละจุดเริ่มต้นนะ อีกนึงอัน ยางมันง่ายก็เราก็จะสบาย บ่ฮู้ว่าปลูกไปเฮ็ดหยังก็บ่มีคนกรีดคือเก่าทุกคน แต่ก็อยากปลูกไว้ เพื่อว่าเฮาเฒ่าแก่มาแล้วบ่มีหยังให้เฮ็ดแล้วก็ต้องได้มาคือเก่าจำเป็นเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ปลูกไว้ซั่นแหละ เพื่ออนาคตเพื่ออนาคตเฮาได้มาเพิ่งพา <laughs> ต้นยาง ที่จริงมีที่กรีดอยู่ตอนนี้ก็ สองพัน ปลายก็ให้เขาเจ้ากรีดเนาะแล้วก็แล้วก็แบ่งกันแบบว่าสมมุติว่าอันกรีดไปกรีดไปหนึ่งเดือนเอาไปขายสมมุติได้สิบห้าล้านสิซะเฮาก็แบ่งครึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
คนละคนละเจ็ดล้านห้าเนาะแม่นบ่แม่นแล้ว
อืม
<laughs> เฮาก็แบ่งครึ่งครึ่งเลยให้คนที่บ่มีสวนยางหันมากรีดแล้วก็แบ่งเพราะว่าเอ่อเฮาแทบก็บ่บ่ได้ไปกรีดอยู่แล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวโมโตจะพาไปลองกรีดมื้อใดมื้อหนึ่งฝนบ่ตกก่อนช่วงนี้ฝนตกตอนเช้าโอ้ยขอพักผ่อนได้ไหมคะได้ไหมนี่ดูสิดูสิทุกคนดูสิก็มอ
อืม
มอน้ำเหือแม่ดูเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ออกกำลังกายจ้ะนี่กินข้าวกระแสบนอนกระลับโดนๆมาออกกำลังกายออกกำลังกายทุกมื้อแห่งดีเนาะแม่เนาะ
อืม
เชียเมียมาเสียที่เจ็บยาเนี่ยแล้วอุ้งนะอุ้งอาลูกน่ะอยู่จะน่ะเชียเมียหาหรอมั้ง
อืม
ว่าแถวละแทงโอเคหลังจากมาฮอดพี่คือแม่ยังคงทำงานอยู่เห็นบออยู่ด้านหลังตอนนี้เขามาตัวจะมาเอาใบตองเพื่อจะไปคั่วกินง่ายๆเลยทุกคนมาตัวจะเก็บผักตามที่มีในอ้อมๆนี่แล้วก็จะเก็บใบตองนี่เพื่อจะไปหมกผักกินนะนี่ใบตองอู้ เก็บใบตองเนาะทั้งพุ่นจะขึ้นไปเราจะเป็นตูตอนนี้แม่ของมีโตมีโตน้อยมีโตน้อยมีโตน้อยมาเนาะดังไฟเลยที่หันเดี๋ยวมันจะเก็บผักเก็บอะไรทำไมไปอยู่นี่คือแม่อ่าหวานผักกาดไว้แดบ้ากหลายๆงามๆเลยนี่ผักกาดเยอะๆสวยๆเลยแต่บ่อยากกินผักกาดนะทุกคนเดี๋ยวจะไปสอกผักกูดผักอะไรทำไมก่อนเนาะเก็บใบตองก่อนอันดับแรกเฮ้ยไอ นี่ แล้วก็จะเก็บผักเก็บอะไรทำไมตามที่มี เพื่อไปเฮ็ดเป็นอาหารของเฮาเป็นดอย โอ้ขึ้นดอยพี่บักดอยดอยได้ กระท่อมอยู่นู้นโอ้ยเราถูกกลับมา ตะกี้เราถูกไปเวียกเนาะ เราถูกบอลลูโรตาหัน เอ้ยเราถูกเนาะอ้วนๆไว้แหละ <laughs> น้องเขาอ้วนขึ้น แต่ตอนนี้คือกลับมาอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดเวียกนู่นนี่นั่นแล้วก็ น้องเพิ่นก็จอยลงเนาะ จอยลงหลายเลยแหละหลายกิโล ตอนอยู่สามเหลี่ยมคำนี่คืออ้วนปานตัวหมู เก็บผักกูดให้ ไปหมกกับผักละ มีหยังก็กินหยังเนาะง่ายๆชีวิต ไม่ต้องไปคิดหยังหลาย ขอทางแน่แม่สู้ๆสองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว เออสองนิ้ว <laughs> บอกว่าต้องมากับมาโบ รุ่นนี้ผลิตมาค่อนข้าง limited นะทุกคน ก็ไปคั่วกินก่อนเด้อ รุ่นนี้ผลิตมาค่อนข้าง limited นะคะแม่ แม่ Meeto นี่ไม่เหมือนคนอื่น ไม่ชอบอยู่เฉยๆแล้วก็เวลาเราพูดอะไรก็ไม่ฟังค่ะทุกคน โอ้ย โอ้สดชื่นอากาศเย็นแล้วบัดนี้ ลม ลมพัดวิวบอย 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 อาหารของคนดอย มีอย่างกินอย่างบ่ต้องไปคิด บ่ต้องไปคิดบ่ต้องไปซีเรียสอีหยังหลายเนาะ โอ้ย <coughs> มีอย่างกินอย่างบ่มีอย่างก็หา สั่นแหละชีวิต <sighs> โอ้บักงามๆ สวยสวย สวยสวยงามงาม สวยงามเลยเห็นบ่ อืม แล้วเราจะเก็บผักกูดหายไปเรื่อยๆเนาะ หุ้ย ตรงนี้สวยอะทุกคน ฮาย นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้านี่จ้า เรื่อยๆโอ้หลายอยู่ เดี๋ยวพักกล้องไว้อยู่นี่หน่อยนึงกว่าบ่มีมือกล้อง ทุกคนปรากฏว่าฝนมาแบบพริบตาเลย ปรากฏว่าฝนมาในแบบพริบตาเดียวแรงมากเวอร์เวอร์แล้วนี่ดูดิพวกฉันอะ ไม่ไหว
我
<laughs> จำเป็น จำเป็นแล้วเฮ็ดจะนี่ เราตัวไปเก็บผักมาแล้วแล้วมันเป็นจะนี่ทุกคนกำลังสิหมกละกำลังสิแอบสิแอบผักสิหมกผักแล้ว คือ ฝนมา ทำไมแม่หมูนะทำไมแม่หมูอยู่ทาง
Udah, udah.
โอ้ดูสิ อุ้ย หาย อะไร ท้องฟ้าทำไมเป็นอย่างนี้ อะไร อะไรกันคนปรากฏว่าฝนมาแล้วบ่หยุดเลยแล้วตูบมันน้อยแฮงเต็มทุกคน เห็นบ่พวกเราก็กำลังวุ่นกับการคั่วกินแดแล้วก็มาวุ่นกับฝนแด ว้าว ให้เฮาให้พวกเฮาคั่วกินแล้วจังมาฝนก็บ่ได้ มาฝนแบบนี้เลย อืม โอเคทุกคน เสียงนก เสียงกาเยอะมาก และตอนนี้คือพาทุกคนกูจะไล่แถวะพาทุกคนกินข้าวเด้ออาหารของมื้อนี้ก็คือนี่กับบิโฮเซก่อนหน่อยแม่เมีย โอ้ย
ตาสะออนเนาะ
กินผัก กินผักอีกแล้วทุกคนมีสินน้อยนึงมีสินน้อยนึงเนี่ยเนี่ย <laughs> อันนี้สินหมูเอามาแต่บ้านเนาะ อืม นี่เลย
พกาสุก็มีโอพกาสุ
อืม
บ่แม่
ที่จริงมาน้ำกันสองคนแม่กับแม่โต้เนาะแล้วก็ น้ากับน้อง เขาไปเวียกแล้วก็ มาหาอีกก็เลยว่า เขาก็จะเฮ็ดอาหารหลายขึ้น อันนี้คืออาหารบ้านๆอาหารอาข่าเลย
อืม
บ่เจ็บบึกได้เลยใช่ไหมก็
แซ่
แซ่บ เอาเอามาหลายๆเลยค่อยสิกินหลาย <laughs> อืมอร่อยอร่อยอืมเอามือจับนี่แหละ อืม อันนี้เห็ด เห็ดอันอีแม่ สาวมาแต่ใส่หัว
อันนี้นะ
เออเออ น้าสาวมา อืมมีเห็ดหูหนูเดี๋ยวช่วยให้เบิ่งนะ อืม เดี๋ยวซื้อกันอะไรอะไรอะไร อาจำมาเด อืม
กูจะเรียกกูจะ
อืม ก็คือเมีย อาหารของเราก็จะมีแต่ประมาณนี้ อันนี้คือ อันนี้คือผัก เขาเอิ้นนี่หยังก็ผักเน่าเนี่ยกินผักเน่าให้เบิ่ง มันจะร้อนๆเลยนะทุกคน กินเลยกินเลยพากันกินเลย กินเลย นี่ นี่เลย <laughs> มันจะเกหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ แซ่บที่สุดเลย อืมจะกินเกๆหน่อยนึงนี่แหละ นี่เอามือนี่แหละทุกคนไม่ต้องขี้เดียดเนาะล้างมือมาเป็นที่เรียบร้อย อืม ข้าวต้องเป็นข้าวเจ้าเด้อบ้านอาคาวเขาจะกินข้าวเจ้ากินคำใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม
อยู่แต่เนี่ยสัจจีบาเนี่ยลามพับพามาจะบ่นอยู่คือแหละอืมบ่นอยู่
Da
这个
คือแหละ
这个提了，这些嘛，
อืม
嘛，这都不红，
อืม
嗯，嗯，
ผักกูดดอยผักกูดไฮเบียวเสร็จแล้วนะคะอืมเดี๋ยว
Kita mengenau ni em ra chung á.
นี่นี่ ผักกูดไฮอืมนี่นี่ผักกูดไฮสิเลยบรรดาทานอืม
Nó là sao sao
เจลมีน้ำเนาะนี่ <laughs>
出来，
อืมเอาอย่างมาแลกกับบ่แลกเลยชั่วโมงนี้นะคือแซ่บแฮง
查了没？
แม่นไผอยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ แล้ว
Lên nhà đi.
มาเด้อเดี๋ยวเอื้อยมาตัวจะพาทุกคนมาเนาะโดนๆได้จะมีเวลาว่างอืมอร่อยที่สุดเลยอืมจากแม่นผักอย่างต่อผักอย่างหลายหลายอย่างเลยมียอดมักฟักเนี่ยผักกูดดอยเนี่ยอันนี้คือยอดอีหยังแม่ยอดอืม
Màu như
บ่ฮู้ยอดหยังฮะโอ้หลายเลยเนี่ย
nhỏ pháp bụng ấy nhỏ pháp bụng.
โอเคทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยเฮ็ดเวียกต่อนะกินข้าวก่อนเด้อมาทักแม่
คือมีแดดออกแล้วทุกคนฝนหยุดแล้วก็แดดออก คือแดดค่อนข้างจะแห้งหน่อยนึงเนาะตอนนี้เนาะเนื่องจากว่าเป็นแดดหลังฝนนะทุกคนมันก็จะ มันก็จะแบบแดดแห้งๆแดดเนาะแต่ว่า แต่ว่ามันก็สดชื่นอยู่บนว่าตะกี้ฝนตกไปแล้วนะแม่เนาะแล้วก็ลมพัดคือแบบโอเคได้อยู่ ตอนนี้คือ พาทุกคนเฮ็ดเวียกก่อนแล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พาทุกคนมาใช้ชีวิตแบบชิลๆนี่ล่ะ <laughs> มาเฮ็ดเวียก <laughs> มานี่เลยอืม
ต้องแข็งแรงแข็งแรงหน่อยหนึง <laughs> เฮ้ยโมมายังไงดูเห็นมอง
嗯，
เออ
有了。
แค่ตัวเก๋มาจะโดนโดนไหมมามา
慢慢。
อืมอืมอืม
แรงๆแล้วทุกคน แรงๆแล้วสิได้เมื่อละ เมื่อย เมื่อยเติบมื้อนี้นะทุกคน ตอนนี้คือเบิ่งหน้า หน้าคนเมื่อยบ่ไหวบ่ไหวอีหลีบ่ไหวแท้ๆคือแบบต้องกลับแล้ว ยังไม่กลับเหรอเนี่ย ต้องกลับแล้วทุกคนพี่ ตะเวนก็สิตกดินละโอเคทุกคนมื้อหน้าเฮาจังมาเฮ็ดเวียกต่อเนาะมื้อนี้คือขอลา เมื่อยเมื่อยแท้ๆเมื่อยเหงื่อเต็ม นะไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ไว้ตัวเดียวเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละทุกคนเมื่อละ